สวัสดีค่ะ มาดูวันทำงานของน้านิดกัน เช้านี้มีภารกิจหลายอย่างที่ต้องทำนะคะ อันดับแรกคือมาดูบ่อขนาดตัวประมาณนี้ นี่จะดูในเรื่องของความสะอาดใต้พื้นบ่อค่ะ ว่ามันสกปรกมากน้อยแค่ไหน หากว่าสกปรกมากแล้วสุ่มเสี่ยงว่าจะทำให้บ่อร้อนเกินไปนะ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่จะทำให้แมลงเราตายได้ ก็จะทำการเก็บกวาดออกไปให้หมด นะคะ เพื่อที่ว่า หลังจากเนี้ยเขาจะเริ่มกินเก่งขึ้น พอเริ่มกินเก่งขึ้น ขี้ก็จะเยอะขึ้น นะเกรงว่าความจุใต้พื้นบ่อ ขี้จิ้งหรีดจะทับถมกันมากไปนะก็จะทำการเก็บกวาดออกไป ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านไหน อยากจะรู้ว่าบ่อตัวเองจะทำความสะอาดเหมือนนิดหรือไม่ทำให้เอาเกณฑ์นี้ก็ได้นะคะ ให้ดูว่ามันสูงแค่ไหน ใช้มือเราวัดก็ได้ แล้วก็ดูว่าจะชนกับขอบแผงไข่หรือยัง แล้วแมลงช่วงที่เป็นกักเล็กจะไปกักใหญ่เนี่ย เขาจะเริ่มกินเยอะ ขี้เขาก็จะเยอะ ฉะนั้นเราต้องเตรียมพื้นที่ในการให้ สิ่งสกปรกต่างๆ มีพื้นที่ ที่เพียงพอแล้วก็บ่อเองก็สามารถระบายความร้อนออกไปได้ ตัวนี้จะช่วยลดในเรื่องของแมลง ตายในช่วงที่เขาเป็นกัก เนื่องจากบ่อเกิดแก๊สได้นะคะ แล้วก็ดูแลในเรื่องของถาดน้ำ คอยเปลี่ยนออก เนื่องจากเริ่มกินเยอะ สกปรกเยอะ ทำไม เริ่มกินเยอะ สกปรกเยอะ เป็นคนพูดไว แล้วจะรัวนะ ต้องพยายามย้ำตัวเองให้พูดช้าๆ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วย นะต่อเลย ดูแลในเรื่องของอาหารนะคะ ดูว่าถาดอาหารเพียงพอไหม เขาเบียดกันเกินไปไหม ให้เพิ่มถาดอาหารเข้ามาอีก นะคะ ซึ่งแต่ละบ่อมันจะไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าตัวแมลงอ่ะ มันเยอะแค่ไหน เราใส่หนาแน่นมากแค่ไหน แล้วเราได้ย้ายบ่อไหม มันจะดูหลายๆอย่างนะคะ เกณฑ์ที่ดูก็จะดูตัว นะ ดูว่าแต่ละถาดที่เขาเข้าไปกินอาหารน่ะ เขากินได้แบบสะดวกไหม นะ บางตัว กลัวเพื่อนก็ไม่ไปกิน มันก็จะเกิดการโตไม่ทันกัน นะ ส่วนในเรื่องของการเช็คตัวแมลง คาไซมีไหม คาไซไม่ต้องถามหาค่ะ เนื่องจากอะไร น้านิดไม่ได้ยกขุยรังไข่ออก มันก็จะมีคาไซ ถามว่าแก้ปัญหายังไง ก็เลี้ยงให้ยาวขึ้น ถามว่าแล้วมันจะมีตัวตายไหม มี แต่มันเสียหายไม่เยอะ ตายบ้าง เล็กๆน้อยๆ ระหว่างทาง นะฮะ ทีเนี้ยการที่เราจะจัดการในเรื่องของคาไซ มันจะต้องจัดการแต่เริ่มแรก ขึ้นอยู่กับแต่ละฟาร์มว่าจะจัดการแบบไหนนะคะ หากจะแก้คาไซก็คือแก้มาตั้งแต่แรก เริ่มตั้งแต่การลองไข่ การฟักไข่ การให้อาหาร ความหนาแน่นของแมลง หลายๆอย่างประกอบกันนะ แต่ว่าทำตามทุกข้อเลย คะไหม คะเหมือนเดิมค่ะ แต่ปริมาณจะน้อยลง นะ ฉะนั้นการค้าไซส์ จะมี แต่ว่า มันก็จะลดไปตามเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีน้อยมันก็จะกันได้ง่ายนะคะก็เลี้ยงต่อยาวๆได้ หรือถ้าเกิดจะคัดออกตอนที่จะจับขายมันก็คัดง่ายนะคะนี่คือ1บ่อ ในอายุประมาณเนี้ยกักเล็กไปกักใหญ่เนี่ยที่น้านิดจะจัดการแล้วก็คอยดูแล นะหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้ศึกษาแล้วก็นำไปปรับใช้นะคะ